กุนขแมร์ปะทะมวยไทย ใครที่แพ้จะต้องใช้ชื่ออีกฝ่าย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่มึงจะได้เคลม อย่าเหิมเกริมให้มากที่มากรรมนูนต่ำนครวัดก็บอกไว้
เอราวัณเสยงาโดนเข้าไปเต็มๆเลยครับ
ไม่เบาสำหรับของกอบงั้นมึงเจอดี มัดปฏิมากรรมนูนต่ำนครวัด
โอ้โห สุดยอดมากครับ เป็นการประยุกต์ศิลปะการต่อสู้ที่เหลือเชื่อ
ไม่เร็วดิ แต่ยังไงก็แพ้ของแท้ กูต่างหากของแท้
เฮีย
ข้าต่างหากของแท้
ใครครับเนี่ย
เราชาวเทนเดอร์ลอย ต้นตำรับมวยของพวกเจ้า มวยโคขุน
มึงหลอนปะเนี่ย
ฮะ พวกเราชาวเทนเดอร์ลอยมาตั้งรกรากที่โลก ตั้งแต่สมัยอาณาจักรโยนกเชียงแสน ด้วยความสงสารมนุษย์ พวกเราจึงสอนมวยโคขุนไว้ให้พวกเขาป้องกันตัว แต่พอเวลาผ่านไป พวกมนุษย์กลับเคลมว่าเป็นศิลปะการต่อสู้ของตัวเอง จนมาวันนี้แหละ ที่ข้าทนเห็นพวกเจ้าเคลมต่อไปไม่ไหวแล้ว
เถียงกันว่าใครเป็นเจ้าของอาจจะไม่สำคัญเท่ากับใครเป็นเจ้าของมันตอนนี้
อย่างมึงพูดได้ด้วยเหรอ นั่นมันท่ามวยในตำนานที่สาบสูญลิบอายถวายแหวน กุนขแมร์คิดว่าของก๊อปแบบมึงจะเอาชนะมันได้เหรอ
ไม่รู้สิ แต่ว่า ถ้าเป็นเราสองคนแล้วก็
ชนะได้แน่
ชนะได้แน่ ภาษายามกัมพูชาสถานธรณ
ชาสถานธรณี
ี
มันเป็นไปไม่ได้ข้าที่เกิดจากการหลอมรวมวัฒนธรรมอย่างนั้นเหรอ มวยโคขุนมีประวัติศาสตร์มายาวนาน เป็นความภาคภูมิใจของชาวเทนเดอร์ลอยด์ แต่ก่อนมวยโคขุนใช้ในการศึกสงคราม เอาชนะพวกมนุษย์ชั่วร้ายที่จะมายึดเมืองเราได้ทุกครา จงภูมิใจเถิดที่เราเกิดมาเป็นชาวเทนเดอร์ลอยด์
นี่เรา สู้กันไปทำไมวะ
นั่นดิ
ข้าว่าข้าอาจจะสู้เพราะแค่ข้านั่งเรียนกันคนละห้องกับพวกเจ้า
คมกิบ
ความเชื่อมันปลูกกันได้ แต่บางทีสิ่งที่ขึ้นอาจจะเป็นแค่หญ้าแห้ง ที่รอวันใหม่
这个菜真好吃。
大江大海江大海，色声怎么装着怀？